ภายในงานพระครูภาวนาวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายโคมประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรเอกลักษณ์ กัลยาณมิตรอุมาพร โง้วศิริและครอบครัว จากนั้นคณะสงฆ์พร้อมใจกันจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แท่นบูชา นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรปราณีศรีสุวรรณ พิธีถวายกองบุญยานพาหนะ ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรบุษยมานทองสุข พิธีถวายกองบุญทรัพย์อนันต์เพื่อสร้างถนน ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรจันแรมจำปาอ่อน พิธีถวายกองบุญทรัพย์อนันต์เพื่อสร้างสะพาน ประธานนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรชยาดาศรีสไล พิธีถวายกองบุญเพื่อสร้างห้องประดิษฐานมยุรนาวากาศ มีประธานนำกล่าว คือกัลยาณมิตรอัฏฐพรเรืองธรรมกิจ จากนั้นตัวแทนเจ้าภาพแต่ละคณะได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ในภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีประธานแต่ละคณะพร้อมใจกันจุดประทีปธรรม ก่อนที่พระครูภาวนาวิเทศ จะได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ และนำอธิษฐานจิต พร้อมทั้งนำประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสมศักดิ์สังวร และทางด้านกัลยาณมิตรธนพรสังวร ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตทอดผ้าป่า จากนั้นเป็นกิจกรรมฟังธรรมยามบ่าย โดยพระมหาวุฒิพงษ์โชติชโยค่ะ